สับแล้วม้วนไม่ไหวนะพี่ เอาอยู่ ทีอยู่แล้ว เอานะ
หัน หืม ครับผม
ไม่หนีเลย
เดี๋ยวผม ฮะ เอาเถอะ
ลองดูนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับผม อยู่ผมเช่นเคยนะครับผมเกตซ่าพาตะลุยครับทีมงานเกตซ่าพาตะลุยนะครับผม นี่เราก็อยู่ที่ <coughs> บ่อทรายครับผมลาดโด นี่เต็มระบบเลยดู ปืน เบ็ดนี่ครับมาเท่าแต้มแรกอาจารย์โชโจปาน <laughs> มาไม่ต้องออกเลยเบ็ดมี
หลุดแล้วพี่
มาครับผมแต้มแรกเดินเอาของมาครับเตรียมอุปกรณ์ก็ตีเบ็ดทิ้งไปก่อน กลับมาปลากิน
ลงคอไปเลย
มาครับผมติดตามรับชมกันต่อว่าจะ ได้กี่แต้มครับวันนี้ ทั้งปืนทั้งทั้งปืนทั้งเบ็ดครับผมเดี๋ยวเราตกปลาสักพักก่อนเดี๋ยว เราค่อยไปไปยิงครับผม ไปตามชมกันต่อ โอ้ยเหนื่อย
เอา
เอาเลย
ปึ๊บ
เอาแล้ว เอ้ยโอ้โหลุกหลุด
จังหวะถอยกลับเมื่อกี้นี้
โอ้โหล็อกคาย เฮ้ย เฮ้ยเสียดาย
เหมือนตึงดีเลยเมื่อกี้
เอ๊ะ
สองโล
ก็ตึงแล้วนะ
จังหวะย่อนไงจะวัดทีที่สอง นู่นไปขึ้นนู่นแล้วพี่ ลงไปแล้วปล่อยแม่งเลยปล่อยให้มันไป ปล่อยให้มันไปเลย ให้ออกตูดไปเลยให้ขี้เลย
ทั้งขี้เลยไง
ให้ขี้เลย
ไปแล้วไปแล้วครับผม นู่น พอยัง
เอ้า อันนี้ถึงเพิ่งถึง เพิ่งถึงเพิ่งถึงกระเพาะเองพี่เอ้า พอแล้วสับแล้วม้วนไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะพี่เอ้า ปุ๊บอ๋ออยู่อีกที อีกทีอยู่แล้ว ครับนะ สองนะดูไปแค่นี้ พอแล้วเดี๋ยว ตัวไม่ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่
ตัวเท่ากัน
โอ้โหนี่เล็กกว่า
โอเคโอเค โอ้
พัน
ที่ปลายดาบ
หืม
ปลายดาบ
ปลาผอม
ไม่ลืมดูปลาไม่มีดาบผมต่อยมันเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผม ฮะ
โอ้
เอาเถอะ
โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์
โอเค ตามมาต่อครับผม
ครับ
ก็จะตั้งกล้องไว้ตั้งกล้องเลย ไป
เตี้ยเออที่ผมพูดอยู่
ไปครับ ตามมาต่อ สองแต้ม
จำกันเลย
ไม่ได้รอต่อเข้ามา
นู้นเลยนะล้อริมนู้นเลย
ไม่รอข้างบน
เออ
เฮ้ยนี่จุ๊บเก็บนี่
พี่เดี๋ยวก็เข้า
เบสหลุดไปไม่รู้
ตรงนี้ไม่มีต่อ
เนี่ย
อืม
ตรงนี้น้ำตื้นอยู่
อืมไปมีตรงนู้น
เฮ้ยไปแล้วพี่ ออกตูดเลย ลงยาวๆเลย
เปิดกล้อง
ลืมเปิดกล้อง
ต้องเออเดี๋ยว
ไว้ตำรวจเข้าไปกัน
เรามาส่งทีเลยเนี่ย
พี่ส่งออกตูดเลยเนี่ย
ทีมสไลสลิงไล่ออกโต้ไปเลย
เอาตัวเลยไง พอแล้วมั้ง
เอาเดี๋ยวออกยาก อืมเรียบร้อย
ปัดทีนึง
เป็นไง
ง่ายย่อนเถอะล่ะ
อยู่
จับยากเลย
เบสขวา
ไม่บอกทำไมล่ะกระเด้งมาแล้ว
เอาแล้วอยู่แล้ว
มันคนตกก็เป็นเลย
เป็นใหญ่ไงไม่มาเลย
เดี๋ยวย่อนนี่ นู่นเหี้ย
โอ้กลางบ่อเลย
มานี่เดี๋ยว
ส่งนานจัด ส่งไปกลางบ่อเฮ้ยตัวนี้ดีหน่อย
ไม่ใหญ่ ต้องโล
สองโล
พอแล้ว ออกเติร์แล้ว
เอาแล้วพี่
มันเบรกไม่ได้ปิด
โดนนะ
หมอนอีก หมอนให้ไกลๆเลยแล้วค่อยยก
โอ้ยคือ
ลงไปเชือกเลยพี่ บอส ตัวกล้องหน่อย
เปิดแล้ว
คนเดียวเลยนะ
โอ้โห
นี่โห ปากขาด
เหี้ย
<laughs> ปากขาดเลยโอ้ย
อย่างนี้ก็มีเลย
<laughs> ปากขาดเลย
อายคน
ไม่เคยเคยเจอ
เดี๋ยว
ไอโดน
ไปเร็ว
ขอให้ออกตูดไปเลย
โอ้โหล็อกนี้เดียวนะ ของ นั่นรุดเลย
ยังมันออกซ้าย
รุดเดี๋ยวเนี่ย
ยังยังมันออกซ้ายนะวิ่งออกซ้ายอ่ะ
ค่อยเดี๋ยว
ยังนะไปน่ะ
โอ้โหแล้วพวกจะวัดยังไงเนี่ย
ไว้ขึ้นเลย
วิ่งเข้าซ้ายแล้วมันวิ่งเข้าซ้ายแล้ว
ให้ตึงกัน ส่วนปังไปเลย
ปึ๋ง อีกทีฮะอีกที
ไม่อยู่ผมบอกเลยมันตึงสะดุดทีแรก โอ้
งานเล่นอะไรเนี่ย
ก็มันสะดุดนี่มันสะดุดก้อน
ไม่ได้
เอาไม่ไม่ไม่
ถืออะไรนะ มีใจได้นะไม่เป็นไรนะ
หืม
ทีได้นะ
ทำไม
ทีไปได้นะไม่เป็นไรนะ ไม่สะเทือนไม่ตื่นเลย อืมไม่มีนี่
นี่อะไร
ไม่มี ไม่มีโฟม ขนมปังอะ
กินข้าวที่ เอาแล้วครับกินแล้วครับอืม
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
ขายแล้วมั้งเอาแล้วแล้วขายแล้ว
ยังไม่ขาย
ไอ้แม่งเอาออกตัวไปเลย
กำลังกระเมือบอยู่
เอายังพร้อมยังพร้อมยัง
เฮ้ยเอาดิ
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
โอ้ พอดีขายแล้ว
เอาขาดไปแล้ว
ไม่ขายยังอยู่นะ เอา
เอาปากกา
อยู่ อยู่
เฮ้ยยุกูไปแล้ว
ได้ไงวะ
อะไรวะ
ใหญ่ๆดิ เบ็ดไม่ออกเบ็ดไม่โผล่
โอ้ย ฆ่าไปแล้ว
ขาด
โอ้ค่ะ
ฆ่าไปเลย
ปิดปากไปเลย
เออ
ออกตัวไปเลยออกตัวไปเลยออกตัวไปเลย
เอาครับผม เดี๋ยวทำกับข้าวกินก่อนนี่ที่บ่ายโมงแล้ว โอเคเดี๋ยวบ่ายๆว่ากันใหม่ครับผมไป ไปเอาเสบียงก่อนนะ เดี๋ยวหม้อ ไปเลยเร็วไม่รู้เดี๋ยวก็ต้องรู้ ไป ไปโอ้เมื่อกี้ปลากินวัดขาดไปเลย
เอาวัดให้ขาด
เอาอีกแล้ว
ไหนพี่เพื่อนพี่เพื่อนมา เอาเพื่อนกินไหน
เอามีดตัดตัดสายก่อนตัดสายก่อน บุหรี่ผม
ฮะฮะไป เอาข้าวกินก่อน โอ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้ย
เอ้า
รอเลย
เฮ้ยผมเทน้ำทิ้งอะ ไหนพี่เพื่อน
อุ้ย เฮ้ยปลาหมอกลับเหรอ
เนี่ยปลาปลดยางพี่เพื่อน ปลดยางนี่
โอ้ยอุ้ยหมอกลับไปต้มหมอต้มหมอกลับดีกว่า
มันใช้ได้
กลับต้มเจียวเลย
โอ้ถ้ายิงไปสิบแล้ว
เอาไว้มีเกลือ
นี่เป็นไงมาบ
อุ้ย
ตั้มต้องขวาตั้ม โอ้โหมองดูสภาพ
อุ้ย
หืม
ใหญ่เกินนินใหญ่ไซส์ใหญ่เลย
แล้วเพื่อน
ได้กับข้าวแล้วครับผม
เพื่อนดูสภาพดิ
นินใหญ่ <laughs> ไหนไหน
เอา หน้ากากแว้นนี่ไปไปเอง
ไปผมไปหากับข้าวกินก่อน
โอ้ไม่เอาแล้ว
มาว่ากันต่อ
อาจจะไม่ทัน
ฮะ
ย้อน
ออกตูดเดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันออกไปเลย
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
นะตึงแล้ว
ผมดึงสาย
ปล่อยก่อนเอาแล้วเอาแล้ว
มานั่งกินข้าวก่อน
อร่อยแล้วเราอร่อยนะ
ตายแล้ว
กินข้าวก่อนค่อยมาวัดนะ
อืมกินข้าวก่อนค่อยไว้ก่อนก่อน
ตายคาที่ยังไส้
โอ้ โอ้
เอาเอาว่าวอีกแล้วกูว่าวอีกแล้ว บอกแล้วมันขายแล้ว
ดังปึ๊บ
ไป เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อน
วัดโคตรเท่เลย ต้มปลาที่เป็นหมูสับ
หืมต้มปลากินหมูสับเหรอ
ไม่เห็นเลย
อืมมามา
เดี๋ยวไม่พูด
นี่นะ
มันจะกินข้าว
ไปไงป่าไม่หลาจากเบ็ดเลย
เออ
พอจับขันกับป่าปล่อยนะฟ้า เอาเลยคนเลยเดี๋ยวปล่อยกันไปกัน
นะต้องวัดเลยบ่อนเนี้ย พอวิ่งวัด
ไปครับผมกินข้าว
ตอนแรกผมก็จะกะจะวัดเลยแหละลื่นไปก่อน
จะล้ม
แล้วมือไปคว้าหนามเขาแล้วไง
อืมอืม เอาผม กินข้าวก่อน
นี่ดีนะผมไปให้
บ่ายๆว่ากันไป
ไอโดนกองเกิน เตียงกาไว้นั่งเตียงกาไปวัดฟับ
มันจริงอ่ะ
จังเลยเนี่ย
เออ
ไม่ได้วัดไงคันหักไง
ผมว่ายังไงมันโลกดี
หักอยู่แล้ว
ตกใจเลย
ข้าวผมต้มยำปลานิล
กันเลยสองท่อนท่อนเดียว
ไอ้นี่ฝาลอก
เฮ้ย
ฝาลอก
ไม่ไปแล้ว
โอ้เกียบไปแล้ว
ฝาลอกพอวัดปุ๊บฝาลอกกระเด็นออกเลย
ทีเดียวเลย ตับเลย ตับบึ้งตับบึ้งตับบึ้งตับตับ ตับดิตับดิ เออ เออ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เหรอ ไอ้เหี้ย เรียกมันติดนะ
ติดมึงตึกแล้ว เขาติดมึงตึกเลย
หลอกเราโธ่ มาครับผม นี่ครับ ไปสองกว่าแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วผมเดี๋ยวไปเหยียบไปใหม่แล้ว กินกินข้าวเสร็จวิ่งวัดที่ติดครับผม ปล่อยเลือดไปแล้ว
อุ๊ยแม่เย็ด
อะไร
เหี้ย
อันนี้มันจะไว้เละไว้ดีขึ้นนี่
รอดูว่าช่วงป่าไอ้ช่วงบ่ายจะกินป่ะครับ
ที่หลังก็ใส่เดิน
<laughs> จับเลยไง
ทิมทิมปลาเลย
จะลองเขาบอกไหม กลัวนี่
ไป
<laughs> เปลือยล้มนะ
ตามชมกันต่อ ไปเจอ
ที่ไม่แวบ
ไปเจอตัว
เอ้าไอ้ไม่ยอมปล่อยควันควัน
ใคร
วัดตรงเลยไม่ต้องวัดเลยไม่ต้องตรงแล้ว วัด เออไม่อยู่แน่
อุ้ยหลุด
อะไรวะ หลุดหรือขาด
หลุด อะไรวะ
เบ็ดตัวเล็กเนี่ย
โอ้
อืม ปล่อยปลาหลายตัวเนี่ย
นูเบ็ดเบ็ดหน่อยเบ็ด
ปล่อยปลาหลายตัวเนี่ย
อืมเบ็ดหน่อยดิ
อะไร
ติดอย่างครับเมื่อกี้
อ่อนเท
โอ้
เมื่อกี้มันเดี๋ยวมัน
เหมือนในลูกชักดาบเลยใช่ไหม
อุ้ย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 ยิงอุ้ย เอาเอายิงยิง
ตายแล้วตายแล้วนะ
ยิง หลุดไปแล้ว
โอ้ตัวเท่านี้
ไอ้ต้น
อุ้ยไอช่อนเหรอ
โอ้ย
ว่าแล้วกินติดยากจัง
โอ้ยัง
ไอ้โรดป๊อกโอ้ย้
โอ ย
เอ้ย
โอ้ยดูตัวนี้ดูตัวนี้
โอ้ไอ้ดาบไอ้โยดาบด้วย
อุ้ย
ไอ้โดดาบ
แก้ว
โอ้
แม่ไอ้เหี้ย
ย
ไม่ใช่ห้าโมงนะ
โอ้
โอ้ไอ้เวน
ย บ้าบ้า
อยู่บ่อ
แก้ว
ไปอาบน้ำหน่อยพี่ดินเต็มเลยน่ะ
โอ้ย
ขอล้างน้ำหน่อยเอา
เรารู้ตัวใหญ่
โอ้โหมันคาด
โอ้ย
ลากอย่างกับปลาใหญ่เลย
อืม
เรารู้ตัวใหญ่เอาเอา เล่นอะไรเนี่ย
ไปล้างน้ำหน่อยไป เอา
เล่นอะไรเนี่ย เอาเดี๋ยวหลุด
นะก็เรื่องมาแล้วไปแต่ผมนะ
นี่ตัวอย่างเงี้ยแหละ เมี่ยงวัดไม่ค่อยติด ไปครับผมเดี๋ยวดูต่อเดี๋ยวถ้า ไม่มีตัวไม่ไม่ได้ตัวยังไงเดี๋ยวก็ก็จะกลับแล้วครับเดี๋ยวเก็บของกลับรถอยู่อยู่ไกลอยู่
แม่เห็นมันทำนึกว่าไอ้ช่อนเลยที่ข้า
ขนของกลับรถครับเดี๋ยวอาจจะไปแวะยิงกลางทางหน่อยครับผมไป
ไอโดดะ วัดยัง
ไปครับผม เร็ว
สายตึงไปอะ
ได้ขาเดียวอะพี่ เอวเข้าไม่ได้
คล้องไงอ่ะมีตัวมีตัวคล้องเหรอ่ะ
แล้วจะโค้งยังไงอ่ะ
อะ
ยกสอดเข้าไปแล้วก็ขวางไง
อืมก็แค่ชนนั่นแหละ
แล้วจะอยู่ได้ไง
แล้วอยู่ยังไง
ไปอาทิตย์
ไปเลือก
ไป
แบกปลาเราไม่มีอะไร
เฮ้ยแบกปืนด้วย
ถ้าแบบนี้ฟ้าปืนกัน
อ๋อถึงว่า
เฮ้ย รีบฟ้าปืนก่อนเลย
นี่ไอ้หม้อกลับนี่เพื่อนเห็นไหม
นะ
โอ้โห
หมดแล้ว
เฮ้ยสี่ตัวนี่ว่ะ
ใครวางยาวะ สดๆเลย
โอ้โหเหยียบหนาม ที่ล้มเหยียบหนาม
หมามันก็วางมันอยู่แล้ว มันก็ป้าของมันอยู่แล้วเฮ้ยสี่แต้มสี่แต้ม
สี่แต้ม
ไปไงนี่นี่นี่ นี่ไอ้หม้อกลับนี่ไปไง ออกไปไอ้หม้อกลับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
มาบ
มา
เฮ้ยเฟียวจะบ้าเหล็กกว่านี้เหรอ
โอ้ยนินใหญ่ว่ะ
เชือก
ฮะ
ไปจะบ้าเหล็กไปวะ
เอ้ย
เดี๋ยวตัดทิ้งแม่งเลยนะ
เฮ้ยเขาไกลดิมันขาวอ่ะ
เอ้ยไปกับผมไป
ไอ้เหี้ยดูปลาคนนี้อะไรเนี่ย
นะ
เฮ้ย
กลับมาดูว่ายิงปลานะครับผมอยู่ได้ปะ
อืมกินด้วย
มองไม่เห็นแล้วมืดแล้ว
ปืนไปยกปืนไปปุ๊บแม่ง
เราได้ยินว่าปลาติดได้ราคา
ได้ปะครับ
เสียงดังปั๊บเลยครับ
ขึ้นมายังไง
ได้ปะครับอ้าว
อ่า
ได้ปะพี่
ยังเลยยังไม่ได้เหนียวนะเพี้ยเลยเนี่ย มันขึ้นคาลำ
นี่น่าตายว่ะตัวเนี้ยน่าตายจ้ะ เออไอ้แอบมันหลอยขึ้นแม่งกวนตีนเลย
ไปไหนกันมา
ฮัลโหล
ฮะ
ฮัลโหลครับ
โดนไหม
ตก
ได้มามา
ตก
ตกเหรอ
ตกเหยื่อสด
อือหือ โอ้ยถ้าเมื่อกี้เห็นนะปลาเน่าเลย
ขึ้นแม่งตรงตีนเนี่ย
มันขึ้นเน่าเลยอ่ะใหญ่ไหม
ขึ้นไก่
น่าจะต้องโลได้มั้งพี่
เราก็มองแนวผักอยู่
ก็ไปเห็นนี่ตอนมันจะลงด้วยเนี่ย
ไม่ได้พึ่งไม่ได้ไม่ได้รันตะพัวเลยเนี่ย มาทุกวันมาจ้องตัวนั้นไอ้ตัวกามหักแล้วเนี่ย ไม่มาเลยนะหายไปเลย
ก็ผ่านเมื่อกี้ก็ผ่านมาลำเก้ก็น่ายิง เดี๋ยวลูกดอกเตรียมหัวแล้วที
มันทง ธรรมดาปลาขึ้นประจำเลยนะไปนั่งเฝ้ายิงไปช่อนน่ะได้ไปเป็นสิบตัวแล้วนะตรงนั้นน่ะไซส์ประมาณโลสองโลสาม
เอาลูกดอกเตรียมหัว
เจ๋วเลย
นี่นะไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันถ่ายรูปนะไปดูที่มันน่ะรูป
อ๋อครับ
ว่ามึงมังงั้นเลย อันนี้ พอธงไปปัก ไม่ขึ้นเลยพัดปุ๊บปั๊บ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  ปลาไม่ขึ้นเลย ล่นไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ มันล่นไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
จะสับสักที
ตัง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 
ตังตัง
เลิกร้องเพลงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผมมืดแล้วแวะยิงปลามันมืดก่อนนะครับผมไม่ได้ยิง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับเกตซ่าพาลุยกับทีมงานเกตซ่าพาลุยนะครับผม ไป
ครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เจ้า
แจ๋ว
ของแท้
ไปครับผม
ต้องทำ